อย่างน้อบัดนี้เนาะ มีพี่น้องเบิ่งอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ชมธรรมชาติ บรรยากาศ บริเวณที่เอพักเนาะจ้ะเนาะ หม้องนี้ก็สิเป็นเอ่อ หม้องเอ่อ ที่คนมามักเดินเล่นเนาะจ้ะเนาะเป็นป่า แล้วก็ เก็บเห็ด <laughs> นู่นจ้ะหม้องเก็บเห็ดนู่นเป็นป่าน่ะ คนหลายๆ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดี ก็มาให้อาหารนก เดินเล่น ว้าว อันนี้เนาะจ้ะเราก็ใส่ขนมปัง ให้ขนมปังกับนกเนาะจ้ะเนาะ นกที่นี่แบบไม่กลัวเราเลยนะ อ้าว เฮ้ยเกือบบินจับหัวเนี่ย น้อง เฮ้ยกลัวมัน จิกมือ โอ้ย เยอะมากทุกคน บรรยากาศวันนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ โอ้ย <laughs> เขาเอิ้นว่านกอีหยังน้อยเนาะ อ๋อ มื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แดด โอ้เหลี่ยมตา มื้อนี้แดดออก แต่ว่าก็ยังอากาศเย็นๆหนาวๆอยู่จ้ะก็เลยต้องแบบ ใส่เสื้อแขนยาวออกมา มื้อนี้ก็พา มาย่างเล่นนะจ๊ะย่างเลาะเบิ่งแถวอพาร์ตเมนต์คือตามจริงแล้วแถวนี้เอบ่เคยมาเลย ครั้งแรกเลยจ้ะที่เอมานี่ บ่อันนี้ก็สิเป็นแบบ อ่า เป็นป่า ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงจ้ะ ใบไม้กำลังปลง ดอกไม้ก็กำลังออกดอก ตอนนี้เอกำลังสิย่างไปป่าจ้ะ เห็นเขาเจ้าอั่นย่างมาทางนี้นะ เอก็เลยย่างมานำเขาเจ้า เพราะว่าทางนี้มันอาจจะ อ่า ไปทะลุ อีกเมืองหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่เมือง อีกคอมมูนหนึ่ง โอ้ ต้นไม้สวยมากเลย นี่แหละก็เจ้าหม่องก็เจ้ามาหาเห็ดพี่น้อง หาเก็บหงเก็บเห็ดไปซะแล้ว ย่างมาเรื่อยๆมา เจอหม่องนี้จ้ะพี่น้อง หม่องนี้เป็นหม่องที่ เขาเจ้าแบบ เอ่อ ปลูกผัก ปลูกหญ้า บ่ได้ปลูกหญ้าหรอกว่า <laughs> ปลูกผักทำสวนเนาะจ้ะเนาะ ไหนสิพาเข้าไปเบิ่ง เห็นบ่ เป็นหม่องแบบเป็นที่เล็กๆน้อยๆเป็นอารมณ์แบบ summer house เล็กๆค่ะ เขาเจ้าก็ มาทำสวนอยู่นี่เนาะ น่ารักเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ย่างตรงไปเรื่อยๆก็ เป็นอีกเมืองหนึ่งละ เอละลืมชื่อ จักชื่อหยังบุ เอก็บ่รู้ เอมาเที่ยแรกพี่น้อง เอย่างมาจากไอ้หม้องพักเอนี่ ป้ายมันบอกว่าสองกิโลแล้วพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลยว่าย่างมาเล่นเรื่อยๆก็สองกิโลแล้ว อืม เห็นบ่ เวลาซัมเมอร์มาเขาเจ้าก็สิมาหม้องนี้พี่น้องมาปลูกผัก ปลูกดอกไม้เนาะ ย่างมาก็เห็นพี่น้องพ้อตึกแล้ว ย่างไปทางใหม่ก่อน ย่างไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ทั่วทีปทั่วแดน อ้าวต้นอิหยังวะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่สีขาวเด้พี่น้อง กำลังปลงเป็นดอกสีขาวสวยมาก พี่น้องเห็นบ่ดอกไกลๆสิเป็นดอกแบบนี้ล่ะ คันเป็นแบบนี้คันแบบบานหมดนี่โอ้สวยมากพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ ขาวจากผากอยู่ พาย่างก่อน มื้อนี้หลงคักๆหลงคักๆ กลับ มาเป็นแต่กลับบ่เป็น สิบ่เป็นตาย้านบ่ล่ะ อุ้ยตื่นนก ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่คักพี่น้อง อ่า อย่างน้อบัดนี้เนาะ มีพี่น้องเบิ่งอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ เอ้ก็บ่รู้เลยว่ามันคือหยังอ่ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เป็นโพรงน่ะ เห็นเป็นโพรงนั่นบ่ เห็นบ่ เออ ก็ย้านอยู่ <laughs> เอ๊ะก็บ่รู้ว่ามันคือหยัง แต่ว่า เดินไปเดินมาพี่น้อง ย่างไปย่างมา มาพ้อ มาพ้อหม้องนี้แหม อันหม้องน้อยๆเนี่ย แล้วก็มาพ้อบ้านคนพี่น้อง บ้านหลังใหญ่มากอะ อยู่ในป่าหลังเดียวด้วยนะประเด็น พี่น้องเห็นบ่ บ้านคน มีหลังเดียวพี่น้อง นี่ดอก ย้าน <laughs> เห็นปะเห็นว่ามีหน้าตาเป็นอาวุธก็ย้านเป็นอยู่เด้อ มีบ้านคนหลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาย่างเบิ่ง บรรยากาศช่วงอากาศกำลังดีๆ ว่า อยู่หม้องแถวที่เอ้อยู่นี่มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ป่าอีหลีพี่น้องต้นไม้อยู่นี่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ มีหยังให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอบ่รู้เลยว่าต้นอันนี้มันคือหยัง แต่เอรู้สึกว่า ดอกมันคือจั่งแมงบ้ง พี่น้องเบิ่ง คือบ่ คือจั่งแมงบ้งบ่ เป็นตาย้านอยู่เดะเอา เอาเบิ่งพี่น้อง คือจั่งแมงบ้งอั่น ชิเมโจไดแหม หันก่อ แบบ เอาเป็นตาย้านเด้อ อ่า มีคนย่างแล้วจ้า ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ แถวนี้นี่บ่น่าเดินเลยนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมืดเร็วแล้วมันเป็นตาย้านมากๆ อุ๊ย อันนี้น่ารักจังเลย อืม ช่วงซัมเมอร์นี่คนก็สิไอช่วงสิเข้าซัมเมอร์นี่คนก็สิออกมาเดินเล่นเนาะจ้ะ ออกมาย่างสูดบรรยากาศเดินเล่น ปิกนิกไปซะแล้วล่ะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเขารอแดดรอแสงแดดนี่ เป็นสิบเดือนพี่น้อง เออ คนอยู่นี่แบบ โอ้ย เขาก็เลยแบบว่า มีไอ้เวพอเวลาสิเข้าซัมเมอร์ยามใดนี่คนก็สิออกจากบ้าน เขาก็สิบ่อยู่บ้านพี่น้อง ออกมารับแสงออกมาปิกนิกไปเที่ยวอ่าไปซัมเมอร์อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปอาบแดดจั่งซี้พี่น้อง นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฝรั่งอั่นเขาถึงอั่นไปไทยแล้วเขาถึงอาบแดดนะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันอึดแดด พี่น้องอึดคักอึดแน่ อยู่นี่นะพี่น้อง อึดแดดปานคนเฮาอึดเงินนี่ล่ะ <laughs> แดดนี่หายากหายากอยู่นี่คันมื้อใดมีแดดมานี่โอ้ย ถือว่า ถือว่าแบบสุดๆแล้วมื้อนั้นนะพอมีแดดคนก็เอ่อเขาเอิ้นอิหยังอะ alert นะพี่น้องแบบว่า มีความสุขอะ ส่วนมากอ่า คนที่อยู่ต่างประเทศนี่พี่น้อง เขามีความอ่า เขาฆ่าตัวตายเนาะ เพราะว่าหยังเขาเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง คนสิเป็นโรคซึมเศร้านี่ในช่วงหน้าหนาว เป็นโรคซึมเศร้านำอากาศสภาพแวดล้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้วก็เหงาซึมบัดทีนี้เอาแฮ่งช่วงฝนตกบัดทีนี้มืดก็มืด อ่า มืดเร็วจั่งซี้เนาะพี่น้อง สมมุติสามบ่ายสามสี่โมงก็มืดแล้วจั่งซี้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้คนแบบว่าบ่ได้ออกไปไสพร้อม หดหู่เหงา หนาว นั่นล่ะ คนก็เลยฆ่าตัวตายหลายหลายหลายพี่น้อง อยู่แถวนี้เนาะโอ้ยมื้อนี้ฉายเดี่ยวผู้เดียวเลย เอาล่ะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะ อ่า แค่นี้กันเนาะ เดี๋ยวเอหาทางกลับบ้านก่อนเพราะว่าเอคิดว่าเอสิหลงทางแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอต้องหาอ่า Google Map ใส่โทรศัพท์ หาทางกลับบ้านก่อนเนาะจ้ะเนาะจั่งใดกะ มื้อนี้เอกะพาทุกคนมาย่างเบิ่งนะจ๊ะเลาะเบิ่งนิดๆหน่อยๆหากผู้ใด มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าหวัดดีจ้า หรือว่า ถ้าไผอยากรู้จักเรื่องหยังหรือก็อยากรู้เรื่องหยังอยากเบิ่งอิหยังก็คอมเมนต์อ่าข้างล่างคลิปได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเอสิ อ่าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้า